ตัวหมาน แต่ว่ามื้อนี้สิทำงานบ่ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนครับผม เดี๋ยวครับ มื้อนี้พอดีไปตกปลามาครับ บ่ได้ปลาครับ บ่มีปลาเลยครับ ก็บ่ได้ปลาเลยว่าจะมาตึกแหครับพี่น้อง พอดีน้ำกำลังลงครับ ตึกในคลองนะครับ เดี๋ยวให้นะตู้ตึกให้ครับ เห็นปลากระบอกมาออหลายเลยว่าจะลองตึกเบิ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่พี่น้อง น้ำกำลังไหลออกครับ คลองธรรมชาติ เหมือนมันหนีหมดแล้วมั้งพี่ตู อ่ะ ลุ้นกันครับ เอา โอ้ มีแต่ปลาเล็ก กระบอกเล็ก อื้อหือ ดีดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พู้นนะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ อืด โอ้โห อื้อหือ ติดป่ะ ติดต่อป่ะ ปาด ดิ้นเต็มแหเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่อยู่หลายว่าซั่นละ อาจจะมีตอมีไม้นำนะพี่น้องเนาะ อื้อหือ อ๋อ มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวเอาขึ้น ปาด ดูดู ปาด เต็มจอมแหเลยครับ มีแต่กระบอกกันน่ะ อื้อหือ ผมไปไกลบ่ได้ครับ ทางแคบ โดดเต็มเลย อ๋อ ดูดู โอ้ พี่ตู ปาด <laughs> โอ้ย ไหวไหมพี่ตู ไหวไหม ให้ช่วยไหม
ตั้งเต้มา
ไม่ เดี๋ยว
มันก็จะมาเกี่ยวเนาะ
ยกบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย กล้องโฟกัสไปแล้วนี่เนาะ
โอ้โห ไม่ได้นะ
ฮะ ไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวยกใส่พี่ตูกัน อะยะ โอ้ย โอ้ เพิ่งเนี่ย <coughs> โทษนะครับ เต็มกระมังเลยครับ บาทเดียว เดี๋ยวไปปลดครับบัดนี้ ตรงแบวครับพี่น้อง หิวไหวเลย บาทเดียวครับพี่น้องเอ้ย เต็มกระมัง หอดลอง เป็นไงบ้างพี่หน่อย ทีเดียวผมบอกพี่ตู่คนหากินหมาน อะหยะเลยพี่น้องเลย โอ้ย สอน กระบอกครับ แล้วก็ปลาคางดำครับ คล้ายๆปลานิลแหละครับ แต่ว่าปลาสายพันธุ์ใหม่ แต่ว่าปลามันนี่เขาห้ามเลี้ยงครับ เนี่ย เขาห้ามเลี้ยงครับ ปลาคางดำ <laughs> เดี๋ยวนอนไม่หลับนะคืนนี้
แล้วเอาไปทำอะไรนะน้อย
ส่วนมากนะผมได้ไปนะ ส่วนมากผมจะแจก
เหรอ
แจกพม่ามั่ง คนไทยมั่ง
เออ ตัวมันน้อย
ครับ แต่ทอดอร่อยนะ
เออ
ไอ้ส่วนที่ชอบ
มันไอ้นี่เอาขี้ออกแค่นั้นแหละจบ
เขาตัด ใช่ เขาทำดีเลย เขาผ่าหลังตัดหัวแล้วก็ตากแดดทอด
เออ
กินข้าวแล้วดึงหัวออกอะ
ขยันนะ
คือวันได้ขยันได้ แต่ว่ากลางคืนยาวไป
เออ
ยุงมันเยอะ
ใช่
บน ไอ้หมอกเดินตัดกล้องเลยนะหมอก
หมอก ตัวอะไรมันไป
จังมันเยอะแยะไป มันก็เขาท่าดีกว่าปลาหมอซี่นะ ไอ้เนี่ยคางดำเนี่ย ล้างก่อนมันนะ ล้างป่ะ
เดี๋ยวให้โทรหาเขาก่อนเขาจะมาได้ไหม
โอ้ เกือบ10 โล นะ ทั้งสี่นะ10 โล
โอ้มันแพร่เยอะขนาดนี้คุมไม่อยู่หรอกปลาเนี่ย
ดี ไม่กลัวละดีถ้าลองกินอร่อยไม่กลัว ให้มันเกิดมาเถอะ ฝนตกก็ได้ชอบ
เรียบร้อยครับพี่น้อง บาทเดียวครับเตรียมถังสีพอกอก คือหลายครับ มาอีกรอบสองครับพี่น้อง โอ้โหจะวานถึงปะ มันอยู่ยังไก่เลยไก่ทั้งคู่น่ะ ถึงไหม
ขออนุญาต
ฮะ ถึง พี่ตู้มาถึง
ใช่ปลาหรือเปล่า
กองใบไม้หรือเปล่าหรือปลา
นี่มันก็มีใต้น้ำ
มองเกาเลยกับนี้ด้วยเนี่ย แบบที่นั่น
กล้องใบไม้
ใบไม้เหรอ เอาที่เดิมป่ะ เอาขึ้นฝั่งนี้เลยเนี่ยมันถึงไม่มีนั่นไม่มีไม้ขึ้นฝั่งนี้เลยเนี่ย
ฝั่งนี้มันขึ้นมายากก็ดิ เราต้องลงไปอะดิ
ใบไม้ป่ะตรงนู้น
ใบไม้นะ ใช่ไหม
มันดำๆอยู่นะ
ยิบยับเหมือนปลานะ
ร่องน้ำหรือเปล่า
อืม
ร่องน้ำแล้วในร่องมันจะมีใบมุงใบไม้ขยะอะไรนะ
อืมอืมใช่
ดำๆนะ เดี๋ยวเปิดฟาวเนี่ยตรงนี้จะชัวร์กว่าเนี่ย แต่ไม่ค่อยอุ้ยหนาอยู่นะหนาตัวอยู่นี่
อืม
หนาตัวอยู่
เดี๋ยวถ้าจะรู้ถนัดว่า
ครับ เอาเดี๋ยวพี่ตัวไปฟังผลครับฟังเก่าแล้วครับ ปลาอยู่จะถ่ายน้ำเดี๋ยวพี่ตัวเราจะตืบมานี่ครับ เอายัง เมื่อกี้เตรียมทางสีหมอกอกพี่น้องเอาเจ้าอีกครับ เพราะมันหลาย ปลาธรรมชาตินะครับคลองธรรมชาติ เอา หนึ่ง มันอยู่ท้ายๆน้ำเนี่ยเยอะ อยู่ท้ายๆน้ำนี่เยอะป๊อปแป๊บแป๊บแป๊บเต็มเลย ไม่ถึงเท่าไหร่ โอ้บาทนี่บ่ค่อยหนาปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายจะพักครับให้มันเข่าเผากัน ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เมื่อกี้เอาไปเยอะแล้ว <laughs> จังซี่แหละครับก็มีว่างติดคลองกันจังซี่แหละก็จะมีแนวกินหลากหลายครับ เผื่อมีปูผมปูธรรมชาติมานำคลอง ปูมาจากทะเลแน่ออกจากวังก็แน่ กุ้งมื้อนี่แหละครับ นี่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ กระโดดสับสับขึ้นเผาแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหขนาดไม่ค่อยหนาเนี่ยเต็มเผาเต็มเผาอะเนี้ย โอเคครับพี่น้อง เมื่อกี้มันถือหลายครับแล้ววันนี้ก็เหลือหน่อยครับ ไปครับไปปลด นี่ครับบาทสองครับพี่น้อง บ่หนาปานใดครับ เขาขยันทำแบบปวดสับปะรด ปวดสับปะรดเขาขยันทำ
คนน่ะ
มันที่มากินของที่เราน้อยแหละ ที่พี่จูว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงเนาะ
แรกไม่ได้ล้างให้สะอาด
ไม่ได้ล้างเริ่มแห้งแล้วเนี่ย ครับพอดี
เดินหน้าเข้าอ่ะ
เดินหน้าเข้ามาพอดีให้ลุงกับแม่บ้านมาครับมาเอาปลาครับพี่น้องกำลังเข้ามา
มอไซค์ติด
กำลังถอยรถอยู่ เอารีบเอาปลาไปคั่วครับ ไปเฮ็ดครับอย่ามันเน่าก่อนนะ
ขนาดละมั้ง
โอ้ยลูกน้องหลายแท้ เมียบ้านมาเองครับมื้อนี้
มาเถอะเนี่ยมาเถอะไอ้กัดอยู่นี่ กัด
โอ้ยหลายคักมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหาซื้อผลไม้เขายังไม่มา
โอ้ยจะซื้อมาทำไม
ไปไปไป
เกรงใจ
เกรงใจอะไรพี่ให้เยอะแยะ สวัสดีค่ะ
อ่า
บอกน่าจะล้างไปเลยนะ
ได้ ได้ ได้ของหวานมาฝาก พี่หน่อยด้วย ที่กล้องผมซูมป่ะเนี่ย
ดูน้อยตัวเล็กๆนั่นน่ะ
โอ้ซูมไว้ซูมไว้
ล้างไปเลยนี่น่ะ
คนยิ่งตัวเล็กกลายเป็นหมูเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปล้างที่บ้านก็ได้
ครับพี่น้อง กระมังหนึ่งเกือบเต็ม
รออยู่นี่
วันนี้จะไปครัวครับพี่น้องวันนี้ เฮ้ยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
ยักษ์ยักษ์ โคมเดียวแล้วโอ้ย หมดไม่ไหว
เออ
เอาพี่
ไม่กัดไม่กัดหรอก
พ่อนะ สาซื้อมาฝากอีกทีหลังมาไม่ต้องเอาอะไรมา
เนี่ยเอาหน่อไม้ไปด้วยพี่
เออจ้ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ เออน้องไม่ได้เอาน้ำแข็งที่นั่งบักคำ
เอาสิ
เปรี้ยวหรือหวานพี่
เปรี้ยวปี
เปรี้ยวใช่ไหม เอาหน่อยถ้าเปรี้ยวถ้าหวานไม่เอา
เอาเลยเด็ดเลย
เอาเลยเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
ต้องมายุ่งเขาเลยเออน่ะ
สองสามสามพอ
บ้านเก็บบักขาม
ไปตำน้ำพริก
ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ
มันดกใหญ่แต่ข้างบน ชายๆนี่ไม่ค่อยมี
เลิกแล้วนั่นนี่อายาลูกเป็น มือแล้วก็
อันนี้มะขามอะไรเขาเรียกมะขามอะไรเนี่ย
กระดาน
กระดาษ
กระดานเหรอ
ฝักใหญ่อะฝักแบนๆ
ใหญ่ ปีนี้ไม่ค่อยดกเนี่ยปีนั้นมาโอ้โหหอยเต็มสากหลักเนี่ย
เอาพี่ ตอนเรากลัวหมาพี่
ไปแล้วครับบัดนี้ไปคั่วปลางานเขาเจ้าละแม่บ้านเอ้ย <laughs> ไม่ใช่น้อยกระมังหนึ่ง <laughs> 3 ทุ่มจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้
ต้องไปทำทีละตัวตาย
โอเคครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้ผมไปตกปลาพี่น้องเด้อไปตกปลาบ่ได้ปลาครับ บ่ไต่บ่ได้มันเงียบครับอากาศปิดบ่มีลมมีหยังทั้งสิ้น ฮ้อนเอ้า ก็เลยมาหานาตูครับมาตึกปลา นาตูเลยตึกไข่ก็ได้พอได้กินพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้ครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้มานั่งเล่นวังกับตู พาชมบรรยากาศยามแลงครับ ร่มรื่นครับ